ทำไมเบียร์ต้องใส่ฮอป เนี่ยก็เพราะว่าฮอปเนี่ยครับมันช่วยทำให้เบียร์ไม่เสียครับมันมีสารต้านแบคทีเรียอยู่สิ่งที่เบียร์ขมเนี่ยมาจากตัวฮอปโดยปกติแล้วเครื่องดื่มแอลกอฮอล์อื่นๆนะครับจะมีแอลกอฮอล์ที่สูงหรือไม่ก็เป็นเหล้ากลั่นเช่น 40% หรือถ้าเป็นไวน์ 13% สาเก 15% ครับแต่ถ้าเป็นเบียร์เนี่ยที่เราดื่มกันเนี่ยประมาณ 5% ครับถ้าเบียร์เราไม่มีฮอปเนี่ยมันก็จะบูดง่ายเสียง่ายครับฮอปนะครับมันก็เหมือนผักเป็นผลไม้ทั่วๆไปนะครับมีสภาพดินฟ้าอากาศสภาพแร่ธาตุในดินมันมีผลกับรสชาติครับเช่นปีไหนมันร้อนมากพวกน้ำมันมันก็จะเยอะขึ้นกลิ่นบางอย่างก็จะหายไปกลิ่นพวก citrus จะเพิ่มขึ้นกลิ่นที่แบบนุ่มนวลหน่อยกลิ่นพวกดอกไม้จะหายไปครับนี่ขนาดปลูกที่เดียวกันนะครับแต่ถ้าเกิดไปปลูกคนละที่กันเนี่ยคนละดินกันครับแร่ธาตุมันไม่เหมือนกันซึ่งกลิ่นในดอกฮอปคือกลิ่นในน้ำมันในหอมระเหยซึ่งมีเป็นพันชนิดเนี่ยมันก็จะแตกต่างกันครับฉะนั้นปลูกคนละที่สายพันธุ์เดียวกันเนี่ยมันก็จะให้กลิ่นรสชาติไม่เหมือนกันครับพื้นที่ในการปลูกนะครับมันมีโรงเรือนทั้งหมด6โรงเรือนโรงเรือนเราประมาณ100ต้นครับสายพันธุ์ที่ปลูกเนี่ยเรามีประมาณ50สายพันธุ์ครับเป็นสายพันธุ์เราเองตอนนี้ประมาณ20สายพันธุ์และสายพันธุ์จากต่างประเทศประมาณ30สายพันธุ์ครับเช่นสายพันธุ์จากอเมริกาเนี่ยจะโตดีแทบจะทั้งหมดก็ชื่อสายพันธุ์ก็เป็นโคลัมบัสเป็นโคเมตชินุกเนี่ยครับ สวัสดีครับผมณัฐชัย อึ้งศรีวงศ์นะครับเป็นเจ้าของแบรนด์เทพนมครับต้องบอกก่อนครับว่าตอนที่เราเริ่มทำคราฟต์เบียร์เนี่ยครับเราก็รู้สึกว่าเบียร์เนี่ยมันเครื่องดื่มของต่างประเทศใช่ไหมครับมาจากต้นกำเนิดจากทางยุโรปแล้วเราก็รู้สึกว่าตอนทำเนี่ยเราก็สั่งตัวมอลต์จากข้าวบาเล่สั่งตัวยีสต์นะครับจากออสเตรียบ้างแล้วก็ตัวฮอปเนี่ยนะครับจากอเมริกาและยุโรปเพื่อมาใช้ในการทำคราฟต์เบียร์เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราบอกว่าเราทำคราฟต์เบียร์ในประเทศไทยเนี่ยแต่ปรากฏว่าวัตถุดิบทั้งหมดเนี่ยไม่แทบจะไม่มีอะไรใช้ในไทยเลยยกเว้นน้ำอย่างเดียวก็รู้สึกว่าอ่ะมันมีอะไรที่ทำในไทยได้ไหมก็ลอง research ดูว่ามีอะไรเราพอจะทดแทนได้บ้างตัวฮอปก็เป็นตัวหนึ่งครับที่รู้สึกว่าเราน่าจะปลูกได้บาเล่เนี่ยเราไปดูมาแล้วเพื่อจะทำมอสเนี่ยมันก็ปลูกได้แต่ต้องไปปลูกที่อากาศหนาวอุณหภูมิมันต้องต่ำกว่า7องศามันถึงจะออกรวงแต่ตัวฮอปเนี่ยตอนที่เราเลือกมาเนี่ยครับช่วงแรกก็ไม่ได้คิดว่าจะทำเป็นธุรกิจเพราะอยากจะลองมาปลูกดูเฉยๆว่ามันโตขึ้นได้ไหมไหนๆเราทำเบียร์แล้วก็ลองหาวัตถุดิบสักตัวหนึ่งที่เราลองปลูกเองดูครับช่วงที่เรามาปลูกเนี่ยยังไม่มีใครปลูกในไทยครับเราเห็นว่ามันออกดอกได้อะไรได้เราก็เลยเลือกปลูกฮอปมันที่ฟาร์มของเราเพื่อจะเป็นส่วนหนึ่งที่จะบอกได้ว่าอย่างคราฟต์เบียร์ของเราเนี่ยก็ยังใช้ตัววัตถุดิบในประเทศด้วยไม่ได้นำเข้าอย่างเดียวครับ จริงฮอปเป็นไม้เลื้อยแต่อายุหลายปีคืออยู่ได้ 20-30 ปีถ้าดูแลดีๆนะครับฉะนั้นการปลูกเนี่ยถ้าเป็นที่ต่างประเทศเนี่ยเขาจะปลูกลงดินอยู่แล้วเหมือนองุ่นนะครับเป็นไร่ฮอปแล้วก็ปล่อยมันเลื้อยไปเรื่อยๆรากมันก็แผ่ออกไปอาจจะ3เมตร5เมตรลงไปในดินลึกๆนะครับฮอปมันก็เป็นพืชที่ค่อนข้างจะปลูกยากอยู่แล้วในไทยในสภาพอากาศครับเราก็เลยใช้ระบบสมาร์ทฟาร์มเนี่ยควบคุมการให้ปุ๋ยให้น้ำนะครับควบคุมความชื้นวัดความชื้นในดินอยู่แล้วก็เก็บข้อมูลมาแล้วก็ปรับการให้น้ำต่างๆเนี่ยในแต่ละวันเนี่ยไม่เท่ากันคือมีตัวเซ็นเซอร์วัดโรงเรือนแต่โรงเรือนทั้งหมดแต่ว่าเรามาปลูกที่ในเมืองไทยเนี่ยอย่างของผมมาปลูกเนี่ยครับก็คือเรามาปลูกในกระถางที่มันคุมอุณหภูมิคุมปุ๋ยได้ดีครับเพราะว่าถ้าปลูกอย่างนั้นนะครับก็คือมันต้องเป็นสถานที่เราต้องปลูกเป็นหลายๆไร่มากๆแต่เรามาปลูกในเมืองไทยเนี่ยเราคุมอุณหภูมิแล้วก็ปลูกในโรงเรือนเพื่อให้ต้องการให้เป็นออร์แกนิกนะครับเราก็ปลูกในกระถางไซส์ประมาณ30 ลิตรไม่ได้ใหญ่มากครับแล้วก็เอาต้นกล้ามาปลูกซึ่งต้นกล้าเนี่ยพอปลูกประมาณ 3-4 เดือนเนี่ยก็จะออกดอกได้แล้วครับในเมืองไทย ตอนแรกเนี่ยมันจะค่อยๆไต่ไปเราจะผูกเชือกเส้นหนึ่งครับในโรงเรือนสูงประมาณ 3-5 เมตรแล้วก็จะไต่ไต่ไต่ขึ้นไปเรื่อยๆครับพอมันถึงยอดแล้วมันก็จะเริ่มออกดอกประมาณนั้น เราใช้เวลาตั้งแต่ต้นจนเก็บเกี่ยวเนี่ยไม่เกิน 4-5 เดือนครับก็จะเก็บได้ หลังจากนั้นแล้วเนี่ยเราก็ตัดต้นลงมาครับให้เหลือประมาณสักฟุตหนึ่งอะไรเงี้ยแล้วก็ 2-3 อาทิตย์พอมันพักตัวหรือเดือนหนึ่งเนี่ยก็จะแตกใหม่แล้วก็เก็บเกี่ยวได้ใหม่ครับซึ่งก็คือจะโตอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆครับแล้วก็ถ้าจะให้ดีก็คือพอปลูกสักปี 2 ปีก็คือขยายกระถางเพิ่มขึ้นให้มันใหญ่ขึ้นให้รากมันโตได้ครับเพราะจริงๆแล้วมันรากมันจะใหญ่มาก ให้น้ำแล้วก็คือช่วงแรกๆอาจจะเริ่มที่ประมาณครึ่งลิตรตอนหลังเป็น 1 ลิตรต่อวันนะครับ ตอนหลังๆ คือตอนที่มันโตมากๆเนี่ยอาจจะวันละ 7-8 ลิตรต่อวันครับ ของเราเนี่ยเราให้เป็นแบบระบบ drip irrigation นะครับคือให้น้ำให้ปุ๋ยไปพร้อมกันเลย แล้วก็ให้วันละประมาณ4รอบครับ มันชอบน้ำเยอะแต่ไม่ชอบให้รากแช่อยู่ในน้ำหนึ่งต้นให้ผลผลิตประมาณ 1-2 กิโลครับอันนี้เป็นน้ำหนักที่เปียกนะครับ เก็บมาแล้วยังไม่ได้ทำแห้งครับ พื้นที่ในการปลูกนะครับมันมีโรงเรือนทั้งหมด 6 โรงเรือน โรงเรือนเราประมาณ 100 ต้นครับ สายพันธุ์ที่ปลูกเนี่ยเรามีประมาณ 50 สายพันธุ์ครับ เป็นสายพันธุ์เราเองตอนนี้ประมาณ 20 สายพันธุ์ และสายพันธุ์จากต่างประเทศประมาณ 30 สายพันธุ์ครับ แต่ว่าที่มันปลูกอยู่หลักๆ เยอะๆ จริงๆเนี่ยไม่ถึง 10 สายพันธุ์ครับ ก็เป็นสายพันธุ์ที่เติบโตได้ดีที่เหลือก็เป็นเหมือนเป็น R&D เป็นการทดลองครับว่ามันโตได้ไม่ได้ทนร้อนได้ไหมทนฝนได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยครับ เช่นสายพันธุ์จากอเมริกาเนี่ยจะโตดีแทบจะทั้งหมดก็ชื่อสายพันธุ์ก็เป็นโคลัมบัสเป็นโคเมตชินุกเนี่ยครับซึ่งโตได้ดีครับแล้วก็ให้ผลผลิตที่ค่อนข้างเยอะครับแต่สายพันธุ์พวกยุโรปเช่นจะเป็นเยอรมันหรือเป็นอังกฤษเนี่ยจะโตไม่ค่อยดีในบ้านเราเท่าไหร่ครับก็เราก็ลองดูแล้วต้นไหนโตดีเนี่ยเรารู้สึกว่าสภาพอากาศเราเนี่ยมันก็ไม่ได้เหมาะสมกับการปลูกฮอปที่ไหนเนี่ยสายพันธุ์ไหนเนี่ยสมมติของเยอรมันก็จะเป็นสภาพอากาศของเยอรมันอังกฤษก็จะเป็นสภาพอังกฤษรวมถึงฟ้าฝนด้วยอุณหภูมิด้วย เรามาปลูกของไทยครับมันก็โตได้ออกดอกได้แต่ถ้าถามว่าคุณภาพจะให้เต็มที่ไหมสุดยอดไหมมันก็ต้องอาจพัฒนาสายพันธุ์เองเราก็เลยทำ R&D ตัวนี้ขึ้นมาคือทำ breeding เองด้วยครับดอกฮอปเนี่ยนะครับหลังจากที่เราเก็บเกี่ยวมาแล้วเนี่ยเราตัดทั้งต้นมาเลยนะครับแล้วเราเอามาดึงดอกฮอปออกห้องที่เย็นหน่อยถ้าเป็นห้องที่เปิดแอร์ได้ก็ยิ่งดีนะครับเพื่อจะให้มันไม่สูญสลายไปครับแล้วซึ่งพอเก็บมาแล้วเนี่ยมันจะเป็นดอกสดนะครับมันจะมีอายุอยู่แค่ประมาณแค่วันเดียวครับหลังจากนั้นคือมันจะเริ่มเหี่ยวเริ่มเฉาเนี่ยโดยปกติแล้วคือเราต้องทำให้มันแห้งทันทีครับโดยการเอาไปผ่านพวกตัว dehydrator อะไรเงี้ยครับเพื่อให้มันแห้งครับเราจะไม่เอาไปตากแดดให้มันแห้งนะครับเพราะยิ่งตากแดดโดนความร้อนน้ำมันมันจะระเหยหายไปหมด ก็ก่อนที่เราจะปลูกไม่มีคนปลูกนะครับไม่มีฟาร์มเลยแล้วก็เคยได้ยินมาว่ามีพี่ 2-3 คนที่เคยปลูกครับก็ปลูกไม่ได้เยอะมากเราก็เป็นที่แรกที่ปลูกระดับแบบ100 ต้น1,000 ต้นเนี่ยครับในช่วงแรกคือคนก็ไม่รู้ว่ามันปลูกได้ไม่ได้แล้วก็ไม่รู้จะปลูกไปทำไมอะไรเงี้ยครับแต่ว่าตอนนี้มันคือมีกระแสคราฟต์เบียร์มีอะไรมาก็มีคนปลูกเริ่มปลูกเยอะขึ้นครับจริงๆในแง่ของตลาดเนี่ยครับก็คือมันต้องดูเรื่องตัวโรงคราฟต์เบียร์ด้วยนะครับเพราะคนที่เอาไปใช้หลักๆคือเป็นโรงคราฟต์เบียร์โรงเบียร์ธรรมดาอาจจะไม่ได้ใช้แต่คราฟต์เบียร์ได้ใช้ ซึ่งปัจจุบันมีคราฟต์เบียร์เนี่ยที่เปิดขึ้นในประเทศไทยเนี่ยปีที่แล้วเนี่ยเกือบ 20 โรงนะครับรวมปีนี้อีกอาจจะ 30-40 โรงอยู่ทั่วภูมิภาคนะครับก็เราสามารถจะขายให้กับตัวโรงเบียร์ตัวนี้ได้ครับแต่ว่ามันไม่ได้มีตลาดกลางที่จะไปขายเพราะอย่างที่บอกถ้าจะขายเป็นดอกสดก็ควรต้องคุยตรงเพราะมันใช้ได้วัน2วันนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นของแห้งเนี่ยเราทำขายให้ได้มันมีเจ้าที่ขายฮอปจากต่างประเทศอยู่แล้วก็อาจจะขายตัวนั้นได้ครับแต่ว่าเราต้องดูว่าราคาเราต่อสู้กับของต่างประเทศได้ไหมด้วยครับ จริงๆ ด้วยความที่ผมเป็น software developer นะครับ ผมเป็นกึ่งๆ ก็เขาเรียกว่าเป็น maker เนี่ยแหละคือเป็นคนชอบสร้างนู่นสร้างนี่อะไรอย่างเงี้ยครับ ตัวเครื่องดื่มตัวคราฟต์เบียร์ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่รู้สึกว่าความน่าสนใจ แล้วก็มันได้ใช้ skill ในการฝึกทำได้อะไรเงี้ยครับ ก็เลยรู้สึกว่าชอบในการทำขึ้นมา แล้วก็เอามาทำเป็น product ได้ เอามาทำขายได้ ก็เลยทำแบรนด์เทพนมขึ้นมาครับ เป็นรุ่นแรกๆในการทำคราฟต์เบียร์ในไทยครับ เป็นตั้งแต่ยุคบุกเบิกเลยครับ ถ้าเขาเรียกสไตล์ก็เป็น IPA ครับ ก็คือเป็นสไตล์ที่ใส่ฮอปเยอะ รสชาติฮอปเข้มข้น กลิ่นออกทาง citrus กลิ่นทางส้ม กลิ่นทางส้มโอ ส้มเขียวหวานเนี่ยครับ ก็เป็นสไตล์เด่นของเทพนมครับ ซึ่งมี product อยู่หลายตัว เรามาทำตัว mead ที่เป็นไวน์น้ำผึ้งเนี่ย อันนี้วัตถุดิบในประเทศครับ ใช้น้ำผึ้งดอกลำไย น้ำผึ้งดอกลิ้นจี่จากเชียงใหม่ทั้งหมดทำ แต่ว่าพอบอกเป็น mead เนี่ยไปบอกใครเนี่ยหลายๆคนไม่รู้จักชื่อ ปัจจุบันนี้ก็ยังไม่ค่อยมีคนรู้จักนะบอกเป็นไวน์น้ำผึ้งบ้างถึงจะพอเข้าใจก็รู้สึกว่ามันสื่อสารยากถึงว่าจะเป็นเครื่องดื่มที่ผลิตในไทยทั้งหมดใช้วัตถุดิบไทยทั้งหมดแต่ว่าคนไทยก็อาจจะไม่ค่อยอินไม่ค่อยอะไรมากครับแต่พอเรามาเลือกดูว่ามีตัวไหนที่เราทำได้อีกก็คือมีตัวสาโทนี่แหละครับก็คือเราใช้ข้าวมีข้าวเหนียวจากหลาย ๆ ที่หลักๆ ก็มีตัวเขี้ยวงูจากอำเภอพานจังหวัดเชียงรายครับมีข้าวลืมผัวจากสกลนคร มีสังหยดจากพัทลุงนะครับเป็น GI ด้วย มีข้าวหอมมะลิจากกาญจนบุรีข้าวออร์แกนิกก็คือเราก็ใช้หลาย ๆ ที่ซึ่งจะมีกลิ่นมีรสชาติที่เป็นเอกลักษณ์ของแต่ละพื้นที่คนไทยรู้จักอยู่แล้ว บางคนอาจจะไม่รู้จักว่าสาโทเป็นยังไงบ้างแต่อย่างน้อยก็เคยได้ยินชื่อคุ้นชื่อกันบ้างแล้ววัตถุดิบก็เป็นของไทย 100%แล้วก็เป็นเครื่องดื่มของไทยมาเป็น 300 ปี 500 ปีแล้วเนี่ยครับซึ่งก็เป็นเครื่องดื่มที่มีประวัติยาวนานก็เลยเลือกทำตัวนี้ขึ้นมาครับจุดแข็งของแบรนด์เทพนมนะครับก็คือเรามีความเชี่ยวชาญในการหมักเรามีประสบการณ์มาเนี่ย10 กว่าปีแล้วครับเราเริ่มทำมาเนี่ยตั้งแต่คราฟต์เบียร์มาเราควบคุมอุณหภูมิการหมักเราใช้ยีสต์หลาย ๆ สายพันธุ์เรารู้ว่าอุณหภูมิเนี้ยจะให้รสชาติแบบไหนอุณหภูมิสูงขึ้นจะให้รสชาติอะไรครับแล้วก็เราพัฒนามาทำ mead ต่อเราใช้น้ำผึ้งเรามาทำข้าวเนี่ยเราทำนอกจากเราใช้ยีสต์ในการหมักเนี่ยเรามีตัวราที่เป็นตัวเปลี่ยนจากข้าวจากแป้งให้เป็นน้ำตาลเนี่ยสายพันธุ์ของเราเองที่เราเพาะเลี้ยงเอง ซึ่งเราก็จะควบคุมตัวนี้ได้ดี ซึ่งเป็นจุดแข็งหลัก ๆ ของเราครับแล้วรวมถึงถ้าจะพูดอีกอย่างคือเราใช้วัตถุดิบไทยตัว 100%มาใช้ในการทำนะครับเราก็ทำให้มันมีเอกลักษณ์มีอะไรที่ค่อนข้างชัดเจนครับ